โจเดินออกมาเติมเงินแว่นเมื่อกี้ตอนกดเงินออก ลืมเติมเงิน จะโทรไปเร่งทนายให้รีบมาหน่อย แว่นไม่ต้อง ท้อนะ โจท้อโจพยายามสู้เพราะว่าโจอยากจะ ใช้ชีวิตสุดท้ายอยู่กับแว่น อยากจะใช้ชีวิตสุดท้ายอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าไปทำอะไรที่มัน ทำมาหากิน นะสองคนตายาย เอาแม่ไปอยู่ด้วยเอาแม็กไปอยู่ด้วยนะ แว่นไม่ต้องกังวลหรอกแว่นมองหน้าตัวเองว่าโทรมแว่นดูหน้าโจสิ โทรมมากเลย แต่โจท้อไม่ได้ไง เพราะโจต้องทำทุกอย่างให้สำเร็จเพื่อโจเพื่อแว่น สู้อีกนิดเดียวแว่นนะ ทนายตัดผมให้แว่น ฉลองว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ตังค์แล้วนะ เพิ่งกลับถึงบ้านเนี่ยพอดีทนายเขา บอกว่าเดี๋ยวลองตัดผมให้โจก็เลยตัดละเนี่ยเป็นไงอ่ะดูดีขึ้นไหม โอเคไหม รักแว่นนะ